เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมชาว FreeFire ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OverZone นะครับผมนะก็วันนี้ก็คือเป็นวันที่ FreeFire เนี่ยจะมีการอัปเดตเซิร์ฟเองหรือว่าเป็นการอัปเดต patch ใหม่นั่นเองนะครับนะก็หลายๆคนก็แบบเอ้ยไม่รู้จะทำอะไรดีใช่ไหมคุณเออก็คือวันนี้เนี่ยเขาจะมีการอัปเดตตั้งแต่ประมาณอ่าสิบเอ็ดโมงนะทุกคนจนถึงสามทุ่มเลยนะครับแล้วก็บอกเลยว่าน่าจะเหงากันเยอะนั่นแหละก็เอาเป็นว่าคลิปเรานี้ก็คือจะมาอัปเดตข่าวสารกิจกรรมของสายฟรีนะครับนะที่เราจะได้รับใน patch ใหม่หรือว่าหลังจากอัปเดต patch ใหม่อ่ะครับผมก็คือจะมีของฟรีมาให้ได้รับกันแน่นอนเลยนะครับนะซึ่งของฟรีที่เราจะได้รับนั้นจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยนะครับผมนะก็ก่อนอื่นเลยก็ฝากกดไลค์ให้คลิปนี้ถึงห้าร้อยไลค์กันด้วยนะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับผมขอบคุณครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับผมอย่างแรกเลยนะครับสำหรับของฟรีที่เราจะได้รับก็คือในวันที่สามนี่เลยก็คือวันนี้เลยก็คือน่าจะมาหลังจากอัปเดต patch นั่นแหละก็คือจะเป็นกิจกรรม Beach Party รับ summer นั่นเองในคราวนี้ก็คือเป็นของฟรีชิ้นแรกที่เราจะได้รับหลังจากอัปเดตเซิร์ฟเวอร์เลยในคราวนะเออก็คือเป็นกิจกรรม Beach Party รับ summer เมื่อเรา login เข้าเกมปุ๊บเราจะได้รับไปเลยทันทีเป็นตั๋วสุ่ม skin ปืนฟรีสองใบนั่นเองในคราวนะเพียง login เข้าเกมตั้งแต่วันที่สามมิถุนายนจนถึงวันที่เจ็ดมิถุนายนนี้เท่านั้นนะครับก็คือน่าจะเข้ามาประมาณสองทุ่มนั่นแหละเออประมาณสองทุ่มสามทุ่มนั่นแหละก็มาหลังจากการอัปเดต patch ใหม่เนาะก็คือจะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับ Beach Party สิบสี่มิถุนาอะไรประมาณนี้เลยนะครับนะก็ก็ของฟรีต่อไปกันเลยดีกว่านะครับพูดถึงของฟรีต่อไปก็คือนี่เลยนะครับนะก็มีหลายๆคนเนี่ยถามผมกันเข้ามาเยอะเลยว่าพี่ครับกิจกรรมที่แบบให้เรากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เนี่ยให้ครบ ห้าหมื่น ครั้งเนี่ยก็คือตอนนี้ครบแล้วเราจะได้รับตอนไหนอ่ะตอนนี้ผมยังไม่ได้รับเลยนะครับนะตอนนี้ก็คือทาง FreeFire เขาอัปเดตกันเข้ามาแล้วสำหรับวิธีการได้รับนะครับนะสำหรับอ่าเป็นบัตรเป็นชื่อเป็นนกเหยี่ยวแล้วก็เป็นอ่ากล่องสุ่ม Diamond Royale เก้าสิบเก้าใบนั่นเองนะครับนะก็ถ้าถามว่าเออครั้งนั้นก็คือผู้ชนะโหวตก็คือน่าจะเป็นบัตรเป็นชื่อใช่ไหมคนเออก็ครั้งนี้ จี เอ็ม เนี่ยใจดีมากๆเลยนะครับนะเซอร์ไพรส์หนักจัดหนักหนึ่งไอเทมมันน้อยไปเราไม่แจกเนาะเราจะแจกรับไปเลยยกเซตเลยนะครับนะไม่ว่าจะเป็นบัตรเปลี่ยนชื่อเป็นตัวนกเหยี่ยวนะครับนกเหยี่ยวฟอลโก้นั่นเองนะครับแล้วก็จะเป็นกล่องสุ่ม Diamond Royale ถึงเก้าสิบเก้าใบกันเลยนะครับมันบอกเลยว่ารับยกเซตกันเลยถามว่ารับได้ยังไงรับวันไหนนะคุณผู้ชมก็สามารถเริ่มรับของรางวัลได้ตั้งแต่วันที่สิบสี่มิถุนายนนะครับผมแล้วก็ไม่ใช่วันนี้นะครับนะวันนี้ก็คือไม่ไม่ได้รับนะครับนะไม่ก็คือจะได้รับในอ่าน่าจะแบบในกล่องจดหมายนั่นแหละก็เขาจะส่งมาในกล่องจดหมายเรารับไอเทมฟรีๆยกเซิร์ฟกันเลยนะครับคุณผู้ชมเออก็คือเป็นกิจกรรม สิบสี่มิถุนา Beach Party ชิลริมหาดศาสตร์ความฮอตนั่นเองนะครับแล้วก็มาตามที่แบบคุณผู้ชมก็สงสัยกันอยู่มากเลยว่าเอ้ยพี่ครับผมเนี่ยกด reaction แล้วผมอยากได้บัตรเปลี่ยนชื่อจังเลยครับอีกใจหนึ่งผมก็อยากได้เป็นอานุกเหี่ยวจังอีกอย่างผมก็อยากได้กล่องอีกอะเอ้ยผมอยากได้ทั้งสามอย่างเลยก็บอกเลยนะครับว่า จี เอ็ม เนี่ยใจดีมากๆเลยนะครับนะแจกให้เราถึงสามอย่างไปเลยฟรีๆนะครับผมนี่ก็รอรับกันเลยย้ำว่าวันที่สิบสี่มิถุนายนนี้นะครับอย่าลืมเข้ามา login มารับในกล่องจดหมายกันด้วยนะครับโอเคนะครับวันที่สิบสี่มิถุนายนนี้นะครับมีนัดแน่นอนเลยพูดถึงของฟรีชิ้นต่อไปกันเลยดีกว่าหลังจากอัปเดต patch ใหม่นะครับแล้วก็คือในอ่าโหมด สี่ วี สี่ เนี่ยเราจะมี rank ที่แบบอ่ามีของรางวัล rank นั่นเองอ่ะผมก็ได้พูดไปหลายคลิปแล้วแหละแต่ก็ขอมาบอกในคลิปนี้เหมือนกันนะเผื่อบางคนยังไม่ได้ดูคลิปแล้วก็ยังไม่รู้เนาะก็คือเป็นปืนอ่า Golden Desert Eagle นั่นเองนะครับนั่นก็คือจะเป็นปืนตัวสีทองที่เราจะได้รับฟรีๆนั่นเองก็ก็คือใครที่แบบได้อยู่ในอ่า rank Gold สามนั่นเองนะครับนะก็ไม่ใช่อ่าเป็น rank ของนี่นะครับผมนะไม่ใช่ rank ตัวหลักของเรานะครับนะก็คือจะเป็น rank ทางด้านของ สี่ วี สี่ เท่านั้นนะครับแล้วก็ถ้าเราอยู่โกสามปุ๊บเราก็น่าจะต้องจบซีซั่นก่อนเราจึงจะได้รับเป็นของรางวัลเป็น skin ปืน Desert Eagle นั่นเองนะครับนะก็บอกเลยว่ารอรับของฟรีกันเลยก็จะถามว่าโหมด rank ซีซั่นหนึ่งเนี่ยจะเริ่มในวันไหนนะครับนะก็บอกเลยว่ามาในวันที่สี่หรือว่าวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับนะวันที่สี่ประมาณอ่าหกโมงเย็นนะครับนะก็จะ re-rank หรือเปล่าเออน่าจะ re-rank ใหม่นั่นแหละใครที่แบบอ่าไม่มั่นใจว่าเขานับซีซั่นนี้เป็นซีซั่นแรกหรือว่าเริ่มต้นใหม่เป็นซีซั่นหน้าเลยนะครับนี่ก็ต้องรอดูแต่ก็เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะเอ่ออยู่เกินเกินโกสามกันแล้วแหละตอนนี้ผมก็อยู่อ่าเป็น Diamond สามแล้วนะครับนะก็ก็ไม่ค่อยได้ไต่หรอกส่วนใหญ่ก็คือจะไต่เฉพาะ rank แมตช์จัดอันดับทั่วไปนะครับนะนี่ก็ส่วนใหญ่ผมจะเล่นแบบอ่าโหมดจัดอันดับแบบนี้มากกว่านะครับนะมาต่อเนื่องกันเลยดีกว่านะครับนะสำหรับ Lucky Royale เนี่ยมีข่าวสารเข้ามานะครับนะแต่ก็ไม่มั่นใจว่ามันจะเป็นเซิร์ฟไทยเนี่ยจะเป็นชุดนี้หรือเปล่านะอันนี้ผมไม่ขอฟันธงเนาะก็คือของเซิร์ฟนอกเนี่ยก็คือจะเป็นชุดตัวนี้เลยนะครับผมนี่เป็นชุดตัวนี้เลยแต่ก็เซิร์ฟไทยผมคิดว่าไม่รู้เหมือนกันนะครับนะคุณผู้ชมก็มีมีมาวิเคราะห์กันดูนะว่ามันจะเป็นชุดไหนเนาะอันนี้ผมก็เดาไม่ถูกจริงๆว่าจะเป็นชุดนี้หรือเปล่านะคุณผู้ชมก็อีกอย่างนึงก็คือตู้ Diamond Royale เนี่ยก็คือจะอัปเดตมาใหม่เหมือนกันอีกสี่วันนะคุณผู้ชมก็คือจะเป็นขอข่าวสารเซิร์ฟนอกก็คือจะเป็นชุดนี้เลยนี่ก็คือเป็นภาษาไทยด้วยก็น่าจะแบบใช่นั่นแหละเป็นรูปหลุดนั่นเองนะครับนะก็คือเป็นของไทยเรานั่นเองนะครับนี่ก็คือมีภาษาไทยนั่นเองก็แน่นอนเลยอ่าสำหรับตู้ Diamond Royale เนี่ยจะเป็นชุดนี้แน่นอนเลยอ่าสวยมากๆเลยสำหรับชุดแต่ตู้ Diamond Royale ใหม่แต่ตู้ Gold Royale นี้ผมไม่มั่นใจเนาะจะเป็นชุดนี้หรือเปล่าเพราะว่ามันไม่มีที่แบบเป็นภาษาไทยเนาะคุณผู้ชมก็มีหลายคนถามว่าเอ้ยพี่ครับตู้ Gold Royale ใหม่เป็นยังไงเอ่ยมันจะเราจะได้ชุดแบบไหนนะสายฟรีเนี่ยอยากได้แล้วเนาะเออก็เราเอาเป็นว่ารอดูดีกว่าเนาะก็คือหลังจากอัปเดต patch ปุ๊บประมาณสองทุ่มสามทุ่มเนี่ยก็คือเราสามารถเข้าตัวเกมได้แล้วแล้วก็อย่างแรกเลยคุณผู้ชมก็ต้องมาดู Lucky Royale กันก่อนเลยแล้วก็มารับของฟรีนะนี่ผมเก็บบัตรมาตั้งหนึ่งร้อยใบอ่ะเออก็คือรอรับของฟรีเลยนะครับผมเนี่ย หนึ่งร้อยใบแล้วก็โกยอีกสาม สามแสนเจ็ดหมื่นนะครับผมโอ้โห ก็บอกเลยว่าผมต้องได้แน่นอนเลยสำหรับชุดโกรยัลนะครับผมก็พูดถึงของฟรีกันมาแล้วเดี๋ยวเรามาพูดถึงของใหม่ที่อัปเดตเข้ามากันดีกว่านะครับแล้วก็แน่นอนเลยก็คือจะเป็นท่าทางใหม่จากหกช่องก็คือจะอัปเดตมาเป็นแปดช่องนั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็แน่นอนเลยครับผมก็คือหลายๆคนก็บ่นบอกว่าเฮ้ยท่าทางผมมีเยอะแยะอ่ะเอ้ยอยากเอาไปใช้มั่งอ่ะผมใช้แค่หกท่าทางมัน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 ไม่พออ่ะเออก็บอกเลยว่า patch นี้เนี่ยก็คือวันนี้เนี่ยอัปเดตมาตอบโจทย์คุณผู้ชมแน่นอนเลยนะครับสำหรับแปดช่องท่าทางนะครับแล้วก็ใช้กันแบบอิ่มจุๆเลยนะครับนะ <laughs> ต่อมาเลยดีกว่านะครับสำหรับอัปเดตตัวละครด้วยนะครับนั่นก็คือเจ้าตัวละครเอล็อกที่คุณผู้ชมชอบเนี่ยก็คือเป็นตัวละครที่ดีที่สุดก็ว่าได้หรือเปล่าเออก็คือเป็นการอัปเดตที่แบบเราสามารถนำ skill ของเอล็อกหรือว่า skill ที่แบบเป็นกดใช้เนี่ยสามารถนำไปใช้กับตัวละครอื่นได้แล้วนั่นเองสำหรับ patch นี้นะครับคุณผู้ชมเออเหมือนสมมุติอ่าคุณผู้ชมเนี่ยอยากเล่นเป็นตัวนี้เอออ่าเป็นตัวที่แบบมันไม่ใช่ปุ่มกดเช่นตัว เอ หนึ่ง สอง สี่ นะครับอันนี้จะใช้ไม่ได้จะใช้ร่วมกันไม่ได้เพราะมันเป็นปุ่มกดเนาะสมมุติเราอยากใช้ร่วมกับโมโคนะครับนะเราก็สามารถนำ skill ของอ่า Arpeggio หรือว่า เอล็อกเนี่ยมาใส่ร่วมกันได้เลยนะครับนะก็บอกเลยว่า patch ใหม่เนี่ยก็ตอบโจทย์หลายๆคนที่แบบเอ้ยหนูอยากเล่นตัวละครผู้หญิงอ่ะพี่แต่หนูก็ชอบตัว skill ของมันของเอล็อกนะแต่หนูไม่อยากเล่นตัวผู้ชายเลยก็บอกเลยว่าได้แน่นอนเลยสำหรับ patch ใหม่นะคุณผู้ชมก็ตอบโจทย์แน่นอนเลยก็หลายๆคนถามว่าเอ้ยตอนที่ผมทำเซิร์ฟเป็นวันก็บอกว่าเอ้ยทำไมพี่ใช้ตัวละครนี้ทำไมมีตัวละครเอล็อกด้วยนี่นะครับผมก็คือ patch ใหม่เขาจะอัปเดตมานั่นเองนะครับผมนะก็รอดูรอเล่นกันเลยนะครับสำหรับอัปเดต patch ใหม่นั่นเองนะครับผมนะก็คือต้องถึงสามทุ่มเลยนะทุกคนเออก็น่าจะเหงาเหงากันอยู่นะครับนะก็ใครอยากเล่นกับผมก็สามารถ add กันเข้ามาได้นะครับวันนี้ก็อ่าตัวนี้เลยนะครับสองเจ็ดหนึ่งหกสามหนึ่งสองหนึ่งแปดนะครับนะก็ใครอยากเล่นกับผมก็ add มาได้นะครับผมก็จะทยอยรับนะครับผมนะก็สลับกันไปนะเพื่อนเก่าๆผมก็จะขอลบนะใครที่แบบเชิญมั่วจริงๆนะครับนะบางคนเนี่ยเชิญมามั่วมากๆเลยแบบเชิญมาบ่อยเกินนะครับนี่ก็ต้องขอลบนะครับนะใครอยากเล่นกับผมก็ add กันเข้ามาได้นะครับนะเอออ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงอีกอัปเดตหนึ่งดีกว่านะครับผมแถมนะครับผมก็คือเขาปรับสมดุลของอาวุธใหม่นั่นเองนะครับนะก็บอกได้เลยว่าช้ำใจจริงๆนะครับสำหรับ เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด ของเราเนี่ยลดระยะหวังผลกันอีกแล้ว แล้วก็ลดความเสียหายขั้นต่ำอีกแล้วนะครับนะก็คือลดลงไปอีกนะคือเคยลดแล้วก็ลดลงมาอีกเพราะว่ามันยังแรงอยู่เนาะก็คือแบบอ่ามี skin อยู่เนาะใครยังไม่มี skin ก็คือต้องไปสุ่ม skin เนาะจะได้แบบอ่าเท่าเดิมนะครับมันไม่ได้ลดอะไรเนาะจะประมาณนั้นแหละแหละก็แบบมันแรงเกินแต่เขาเขาบอกว่าถ้ายิงสองนัดก็คือจะตายตายเหมือนเดิมนั่นแหละก็คือหวังผลเหมือนเดิมเลยสองนัดก็คือยังแตกเหมือนเดิมแต่ก็ลดระยะกับลดความเสียหายขั้นต่ำนั่นเองนะครับผมนะเออก็ต่อไปเลยก็คือ เอส เค เอส ของเราเนี่ยก็คือจะเพิ่มอีกแล้วนะผมก็คือหลายๆคนเนี่ยไม่นิยมใช้กันเลยสำหรับ เอส เค เอส เนี่ยไม่เล่นกันเลยเนาะสำหรับ patch นี้เพิ่มความเสียหายเมื่อยิงตัวแน่นอนเลยนะครับปกปกติก็คือแรงอยู่แล้วก็คือตอนนี้จะแรงขึ้นไปใหญ่อีกนะครับผมนะน่าจะแบบสองนัดแตกนะครับ <laughs> แล้วก็เพิ่มอัตราการยิงด้วยนะครับนะเออแล้วก็ถ้าแบบอุ้ยถ้าแบบเพิ่มอัตราในการยิงปุ๊บเรามี skin ของเพิ่มอัตราการยิงอีกก็แบบโอ้โหน่าจะแบบรัวอย่างกะสกาอีกนะครับ ไม่รู้นะครับอันนี้ก็ต้องรอดูนะครับแล้วก็มีการเพิ่มเจาะเกราะด้วยสำหรับ เอส เค เอส เนาะอันนี้ก็ต้องรอรับชมกันเลยนะครับมันก็อาจจะแบบเป็นปืนโกงของ patch นี้ก็ได้นะครับแล้วก็ครั้งที่แล้วก็คือจะเป็นอ่า เอ็กซ์ เอ็ม แปด ที่ปรับแบบไวขึ้นแบบเป็นปืนที่นิยมมากๆเลยโดยเฉพาะผมเนี่ยชอบเล่น เอ็กซ์ เอ็ม แปด มากเลยใน patch นี้เนาะ patch หน้าก็ เอส เค เอส น่าจะเป็นปืน top top หรือเปล่านี่ก็ต้องรอดูนะครับนะต่อมาเลยก็คือ เอส วี ดี เนี่ยจะเพิ่มความเสียหายเมื่อยิงตัวเหมือนกันเลยแล้วก็เพิ่มการเจาะเกราะนั่นเองนะครับผมนะก็ เอส วี ดี ก็คือเป็นปืน sniper ที่แบบไม่ค่อยมีใครอยากเล่นนะครับแล้วก็คือไม่ค่อยมีใครชอบเล่นไม่ค่อยมีใครหยิบมาเล่นนั่นเองนะครับผมแล้วก็ patch หน้าก็อาจจะมีการหยิบมาเล่นมันเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็รอดูกันเลยสำหรับอัปเดต patch ใหม่โฉมใหม่อัปเดตใหม่หมดเลยหน้าล็อบบี้อะไรใหม่หมดเลยนะครับแล้วก็รอรับชมกันเลยนะครับแล้วก็รอดูเลยว่ามันจะเปลี่ยนเป็นโฉมใหม่อะไรยังไงนะครับแล้วก็จริงๆผมเคยทำคลิปไปแล้วแหละสำหรับเซิร์ฟ advance นะครับแล้วก็คือเป็นเซิร์ฟล่วงหน้านั่นเองอ่ะก่อนที่จะอัปเดต patch ใหม่นั่นเองก็หากคุณผู้ชมอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็คือสามารถไปดูได้ที่มุมขวาตัว i เลยนะครับผมนะก็คือปืน Barrett เข้ามาด้วยนั่นเองปืน Barrett ที่ที่สามารถยิงทะลุ ice wall ได้นั่นเองนะครับบอกเลยว่าโคตรเจ๋งก็ไปดูได้ที่มุมขวาตัว i เลยนะครับโอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปวิดีโอของผมก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายจ้า
But we didn't know that yet. So if you want something to hold on to, gotta find it first. But here I am, 'cause I'm laying.